สวัสดีครับวันนี้ Safari สี่คูณสี่ Thailand นะครับ ช่องสำหรับคนชอบรถแต่งสายลุยนะฮะชอบรถยกสูงชอบรถออฟโรดวันนี้พามาพบกับเจ้ารถที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ พี พี วี นะครับหลายคนเรียก พี พี วี นะครับต่างประเทศเขาเรียก เอส ยู วี นะ พี พี วี ก็เรียกกันเฉพาะในเมืองไทยนะฮะคันนี้เป็นเจ้า Ford Everest นะครับเป็นตัวรุ่นก่อนหน้าเปลี่ยนโฉมนะครับตัวนี้เป็น Ford Everest สี่คูณสี่ นะฮะตัวนี้เจ้าของรถเนี่ยก็เรียกว่าใช้งานมานานแล้วนะครับใช้งานมาประมาณแสนกว่าโลนะฮะวันนี้อยากจะเอารถมาตกแต่งเพื่อ ใช้ชีวิตในการออกไปลุยออกไปพบกับธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะสัมผัสกับธรรมชาติที่มีเส้นทางที่ทุรกันดารแต่พวกนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า ธรรมชาติจะสวยสดงดงามนะครับทำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็สำหรับ คนที่ชอบ ใช้ชีวิตในลักษณะอย่างนี้ยามที่เรียกว่าเริ่มเกษียณละเริ่มเกษียณอายุแต่เจ้าของรถเนี่ยก็อายุยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าสำหรับคนที่ชอบสายลุยรถ สี่คูณสี่ แบบนี้เนี่ยก็เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นทางเลือกสำหรับท่านลูกค้าท่านนี้นะครับ Ford Everest คันนี้เข้ามาตกแต่งที่สำนักแต่ง Safari Offroad นะครับอะไรบ้างเนี่ยจากรถ standard เดิมๆเดี๋ยวเราตามกันไปดูในรายละเอียดกันเลยครับ คันนี้นะครับเริ่มจากการทำช่วงล่างก่อนเลยนะฮะช่วงล่างคันนี้นะครับเซ็ตช่วงล่างใหม่โดยใช้ชุดช่วงล่างของ Karmann นะครับกับของ ที เจ เอ็ม นะฮะตัวโช้คอัพทั้งสี่ต้นเนี่ยหน้าหลังเนี่ยเป็นของ Karmann แล้วก็ปีกนกนะครับยกสูงเนี่ยใช้ของ Safari นะฮะแล้วสปริงเนี่ยเป็นสปริงของ ที เจ เอ็ม แต่ว่าสปริง ที เจ เอ็ม เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเซตหาค่า K ที่เหมาะสมกับน้ำหนักของรถแล้วก็น้ำหนักของสัมภาระต่างๆที่อยู่ข้างบนนะฮะทีนี้มาดูช่วงล่างก่อนนะครับโช้คอัพเนี่ยก็ติดตั้งเข้าไปนะฮะก็เป็นลักษณะเป็นตัว โช้คน้ำมันแล้วก็สามารถปรับนุ่มปรับหนึบได้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีความสงสัยว่าโช้คน้ำมันเนี่ยจะใช้งานได้นานหรือเปล่านะครับโช้คน้ำมันจะใช้งานได้นานหรือไม่นานหรือประสิทธิภาพที่ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวโช้คน้ำมันที่ใช้วัสดุในการทำใช้ของน้ำมันไฮดรอลิกในการเลือกใช้ว่าเป็นน้ำมันเกรดไหนอะไรยังไงถ้าทำได้ดีนะครับถ้ามีคุณภาพที่ดีก็ใช้งานได้ยาวนานตัวนี้ใช้งานได้เป็นแสนกิโลครับ หลังจากที่เราเซตช่วงล่างแล้วเนี่ยนะครับรถเนี่ยมันสูงขึ้นมาเนี่ยด้วยความสูงของตัวสปริงนะครับตัวนี้ประมาณสักสี่สิบมิลนะครับตามสเปคของมันนะแล้วก็ใส่โช้คเข้าไปสี่ต้นของคาแมนนะแล้วก็อุปกรณ์ในการยกสูงนะครับก็เรียกว่าความสูงเนี่ยไม่มากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นอิสระของช่วงล่างเนี่ยยังใกล้เคียง standard นะครับทำให้รถสูงขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสองนิ้ว ยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับยางเนี่ยไซส์ไซส์ยางเนี่ยเป็นยางสองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกหรือประมาณสามสิบสามนิ้วใช้ยางขอบสิบหกนะฮะกระทะล้อก็เป็นกระทะล้อขอบสิบหกนะครับความกว้างประมาณแปดนิ้วครึ่งนะฮะเป็นของเลนโซ่นะฮะตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นลายยอดนิยมลูกค้าชอบมากนะฮะตัวนี้จริงๆแล้วก็ออกมานานแล้วนะแต่ก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับสำหรับตัวล้อแม็กกับลายนี่ค่อนข้างเข้ากันยางสองแปดห้าตัวนี้นะครับไซส์ก็ประมาณสามสิบสามเป็นของ Maxxis ตัวใหม่นะครับเป็นยาง เอ ที ยาง เอ ที ก็เรียกว่าลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับวิ่งบนถนนดำก็ค่อนข้างที่จะยังคงความเกาะถนนดีแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างที่จะเงียบหน่อยนะไม่ดังมากเปรียบเทียบกับยาง all terrain นะแต่ก็อาจจะดังกว่ายาง เอส ที หรือว่า Highway Terrain บ้างเล็กน้อยแต่รับได้ลวดลายยางเนี่ยค่อนข้างดูจิกโกดีนะครับสวยงามมีลายด้านข้างด้วยก็สวยงามดีนะครับ รถเนี่ยสัดส่วนตอนนี้ดูดีละสูงขนาดนี้ประมาณสามสิบสามนิ้วใส่กับรถ Ford Everest ที่ยกประมาณสองนิ้วเนี่ยเรียกว่าสวยงามลงตัวกำลังดีไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับกำลังดีเลย ทีนี้มาดูอุปกรณ์นะครับ รถคันนี้เนื่องจากว่าต้องการที่จะออกแคมปิ้งนะครับก็มีเต็นท์หลังคานะครับตัวนี้เป็นของ Max Equip นะฮะก็เป็นหลังคาเป็นแบบเขาเรียกว่า hard top นะฮะก็เป็นหลังแข็งนะก็เปิดง่ายนะใช้งานง่ายมาก ส่วนตัวกันศาสตร์เนี่ยรถรุ่นนี้ค่อนข้างเรียกว่าจำเป็นเลยนะครับตัว awning ตัว awning ตัวนี้เนี่ยก็ตอนนี้ได้รับความนิยมมากแล้วรุ่นนี้ก็คือตัว awning ของ ตัว Lox Tank นะครับขนาด ใหญ่เลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นแบบสองเจ็ดศูนย์นะครับสองร้อยเจ็ดสิบองศากางออกมารอบด้านเลยนะครับจากด้านข้างมาถึงด้านหลังนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว ตัวนี้เป็นเต็นท์เป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆ restroom นะครับก็เป็น toilet เป็นอะไรอย่างนี้นะครับใช้ สำหรับการใช้งานส่วนตัว สำหรับการทำธุระโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับออกแคมป์นะครับออกทริปก็มีตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะฮะก็ตัวนี้เป็นของ Lox Tank เช่นกันนะครับ ด้านข้างคนขับนะครับด้านบนนะครับตัวนี้เป็นถังเก็บน้ำนะ ของ Iron Man นะครับเป็นถังน้ำสำหรับเป็นน้ำใช้นะครับไม่ใช่น้ำดื่มเป็นน้ำใช้อาจจะใช้ล้างมือล้างเครื่องไม้เครื่องมืออ่าแล้วก็ใช้อาบน้ำด้วยก็มาติดฝั่งเดียวกับตัวนี้นะครับเป็นเต็นท์ที่อเนกประสงค์ก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์ต่อเข้ามาที่เต็นท์ตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ ด้านข้างของมันซ้ายขวานะครับประกอบด้วยตัวถังน้ำนะครับเป็นของ ProQuip นะฮะตัว ProQuip ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของออสเตรเลียเป็นตัวถังน้ำนะครับขนาดยี่สิบสองลิตรนะฮะก็ประกบซ้ายขวาเลยสีเขียวขี้ม้าเนี่ยสวยงามอ่าไม่ใช่ติดเท่ๆนะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างซีเรียสมากเรื่องของน้ำใช้นะครับก็เป็นถังน้ำสำหรับเอาไว้ใช้งานนะครับเวลาเดินทางท่องเที่ยวบางพื้นที่เนี่ยน้ำหายากนะครับหรือน้ำอาจจะไม่ได้สะอาดมากก็เตรียมน้ำเข้าไปถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะไม่ใส่น้ำเวลาจะออกทริปก็ค่อยใส่น้ำมีซ้ายมีขวาเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ หลังจากที่สำเร็จเสร็จสิ้นจากทางสำนักซาฟารีแล้วนะครับเราทำงานเรื่องของช่วงล่างเซ็ตช่วงล่างให้ดีขับดีขับนุ่มสบายหนึบทรงตัวดีสมรรถนะที่ดียกสูงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางและติดตั้งอุปกรณ์ที่เรามีไว้บริการที่สำนักซาฟารีนะครับแต่รถคันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับด้านในของมันเนี่ยเดี๋ยวท่านท่านเจ้าของรถนะครับจะนำไปทำการติดตั้งอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของแคมปิ้งนะครับอีกสำนักหนึ่งนะครับคอยติดตามผลงานอของรถคันนี้ได้นะครับในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ step นี้เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จบงานของทางสำนักซาฟารีเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Everest คันนี้นะครับก็เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับรถก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยเหมือนตอนแรกเหมือนจะอุปกรณ์เยอะเทอะทะนะครับแต่การใช้งานเนี่ยขับดีมากนะคันนี้ขับดีมากสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถแต่งแนวนี้จะเป็น เอส ยู วี พี พี วี รถกระบะก็แล้วแต่สายแคมปิ้ง สี่คูณสี่ สี่คูณสอง นะครับปรึกษาเราได้ที่สำนักแต่ง Safari Offroad สี่คูณสี่ ถนนพระยาสุเรนนะครับเราทำอาชีพนี้มามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีขึ้นไปแล้วนะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการท่านนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาท่านสำหรับท่านที่สนใจในการตกแต่งรถแนวนี้หรือสไตล์นี้นะครับสอบถามมาได้ที่ Safari Offroad สี่คูณสี่ Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลากันไปก่อนขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ